ม่วงที่บ้านของเรานะคะอุ้ย เดี๋ยวดูกล้องก่อน ป๊าด ดอกนีออนม่วงของเรา นี่ค่ะ ป๊าดเดี๋ยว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 เราจะให้ดูเดี๋ยวเราจะกลับกล้องให้ดู นี่ จะกลับกล้องให้ดู ดอกนีออนม่วง นี่ค่ะ นี่ มีแต่สวยๆ อืม ระบบทำ นี่ อุ้ย มาดูดอกนีออนม่วงค่ะนีออนม่วงนี่ นีออนม่วงที่บ้านกำลังบานสวยงามมากเลยอุ้ย งามจริงๆค่ะ นู่น ตั้งแต่โคนต้น ปาด อู้ อุ้ย สวยมาก อันนี้ต้นที่หนึ่ง อันนี้จะเป็นต้นที่หนึ่ง